สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมถ่ายในวันที่ 1 มกราคม 2567 ในวันปีใหม่พอดีนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาสาธิตวิธีการวัด timer นะครับสำหรับ timer ตัวนี้จะเป็น timer ชนิด 6 ขานะครับ ก็จะมีขาตามนี้ ซึ่งขาเขาจะเขียนไว้เลยนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้ก็คือขาที่ 1 2 ตัวนี้เป็น 3 กับ 4 แล้วก็จุดนี้เป็น 5 นะ ขาที่ 5 อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วอันนี้เป็น 6 นะครับสำหรับ timer แบบนี้ที่เป็น 6 ขานั้นเขาใช้งานยังไงนะที่ผมพบเห็นก็คือมันจะอยู่ในเครื่อง Microwave ที่มีระบบย่างด้วยนะครับ หมายถึงว่าสามารถใช้อบเป็นคลื่น Microwave แล้วก็เป็นระบบย่างที่ใช้ฮีเตอร์นะครับได้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้ แต่การทำงานของสวิตช์ตัวนี้ไม่ซับซ้อนนะครับ เพียงแต่ว่าในการเลือกใช้เท่านั้นเอง เลือกใช้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของสวิตช์มันนะครับ สวิตช์ตัวนี้ตรงจุดที่เป็นสายสีเหลืองต่อเข้ามาตรงหลักขั้วต่อตรงนี้นะครับ จุดนี้จะต้องต่อกับไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับทางนี้ก็คือเพื่อให้ตัว timer นั้นทำงาน ขณะที่ขาที่ 1 นั้นจะต่อกับไฟฟ้า AC 220 โวลต์อาจจะเป็น neutral หรือไลน์ก็ได้นะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเมื่อเรา on หรือว่าเราเปิด timer นะครับ เราเปิด timer ปุ๊บ ตัวนี้กับตัวนี้จะต่อกัน แค่นี้ตรงนี้ต่อตรงนี้นะครับ ก็คือก็จะทำให้ timer ตัวนี้ทำงาน ส่วนขาที่ 5 นะครับ จะมีตัวเลือกให้ต่ออยู่2ตัวนี้ ถ้าเกิดเราใช้ระบบ Microwave มันจะต่อขาที่ 5 กับขาที่ 3 แต่เมื่อใดที่เราเลือกเป็นระบบย่างนะครับ มันจะต่อที่ขาที่ 5 กับขาที่ 4 เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้การทำงานตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถวัดความต้านทานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าหากเราจะวัดโอห์มหรือความต้านทานนั้นเราจะวัดยังไงนะครับ ซึ่งมันก็คือสวิตช์นะครับ การวัด timer 6 ขานะครับ เมื่อเรารู้ว่า 2 ขานี้มันจะต่อกันนะครับ หมายถึงว่าเวลาที่เราเปิด timer มันจะต่อ และเมื่อเวลามันหยุด มันก็จะตัดไฟตัวนี้ออกนะครับ หมายถึงว่าเวลาเรา off อะเรา off หรือว่ามันทำงานจนเสร็จสิ้นนะครับ มันจะตัดไฟออกจากเส้นนี้นะครับ อันนี้คือ timer นั้นผมเปิดไว้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถวัด 1 กับ 2 ตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับเป็นเสียงปี๊ดนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็ชอบนะ ไม่ต้องไปหันมองหรือหันไปมองนะ แต่อย่าลืมว่าเสียงปี๊ดนี่หมายถึงความต้านทานต่ำนะครับ ถ้าสวิตช์ที่ดีคือจะต้องเป็น0นะ 0.2 0.1 0 แต่ว่าต้องรอหน่อยนะครับ นานนิดนึง จะต้องเป็น0นะครับ แต่ถ้ามิเตอร์ดิจิตอลที่บางตัวนะครับ บางตัวมันแตะปุ๊บมันจะขึ้น0เลย เพราะนั้นเพื่อนๆก็เลือกใช้เอานะครับ แต่ว่า เรารู้ใจเครื่องมือเราดีที่สุดนะครับ จะใช้เครื่องไหนก็แล้วแต่นะครับ ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ นี่ถ้าเกิด เราสมมติว่าเวลามันเดินเสร็จสิ้นแล้วนะครับ มันก็จะตัดขา 1 กับขา 2 ออกจากกันนะครับ จะเห็นว่ามันขึ้น overload เลยนะครับ แต่ถ้าเราเปิดปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะต่อเลยตามนี้ ต้องเป็น0นะครับ อันนี้จะใช้เวลาหน่อย คราวนี้ในกรณีที่ผมเลือกใช้ระบบ Microwave นะครับ หรือการอบ นะครับ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ ไฟอ่อนไฟ ปานกลางไฟอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีระดับขึ้นมานะ จนกระทั่งถึงระดับ ร้อนมากนะครับ มันจะ ต่อตรงนี้หมดเลย ก็คือต่อที่ขาที่ 5 ตรงนี้นะครับ ขาที่ 5 กับขาที่ 3 นะ เดี๋ยวผมจะ ต่อแล้วก็วัดให้ดูนะครับ นี่ก็ใช้สายคีบ จับนะครับ จับที่ขาที่ 5 กับสายมิเตอร์ ส่วนสายมิเตอร์อีกเส้นหนึ่งแล้วก็แตะที่ขา 3 นะครับ แตะที่ขาที่ 3 ตรงนี้ ทีนี้มันร้องตลอดเลยนะครับ มันไม่ว่าเราจะปรับไปตรงไหนตรงเนี้ย คือถ้าเราเลือกใช้ Microwave นะมันจะร้องนะหมายถึงว่าสวิตช์ตรงนี้มันจะต่อมัน ขาที่ 5 กับขาที่ 3 ตรงนี้มันจะต่อกันนะครับ แต่เมื่อใดที่เราปรับมาถึงระบบย่างนะ ย่างนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ย่างหรือกิว ย่างหรือกิวเนี่ย มันจะตัดสวิตช์มาต่อกับขาที่ 4 แทนนะครับ ตอนนี้มันตัดขาที่ 3 ออกไปนะครับ ขาที่ 5 ไม่ต่อกับขาที่ 3 แล้ว มันจะมาต่อกับขาที่ 4 แทน ตามนี้นะครับ คราวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกว่า ขานี้จะต่อไปใช้กับอะไร ขานี้จะต่อไปใช้กับอะไรนะครับ อย่างที่เคยพบก็อย่างเช่นแม่เหล็ก เตาอิเล็กโทรลักซ์นะครับ ที่ผมเคยซ่อมก็คือมันก็จะมีระบบ ปรับความร้อนด้านบนหรือกำลังวัตต์นะครับ มีอ่อนอ่อนปานกลางปานกลาง แรงปานกลางแรง ตรงนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะต่อระหว่าง ขานี้นะครับ ก็คือต่ออยู่ที่ขา 5 กับ 3 หมดเลย รวมถึงผสมด้วยนะครับ ผสมนี้ก็ต่อที่ 5 กับ 3 ด้วยนะครับ ผสมแล้วก็มีย่างที่ตัดมาเป็นระบบนี้เลยนะครับ ย่างนี้ตัดมาเป็นระบบ นี้เลยนะครับ ปรับมาที่ย่างมันก็จะต่อที่ 5 แล้วก็ 4 เมื่อเรามองตัวกลไกตรงนี้ก็เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเขาจะใช้ระบบ ขับกลไกเฟืองทดเฟืองอะไรต่างๆนะครับ อยู่ที่ว่า ถ้ามันร้อนน้อยก็มันจะ ต่อแป๊บหนึ่งแล้วก็ตัดนานอย่างนี้นะครับ ถ้าร้อนปานกลางก็ต่อนานตัด ตัดสักพักก็ตัดอย่างเงี้ยนะครับ คือต่อนานตัดนานนะ ในวงรอบของเขาอะนะครับ เดี๋ยวถ้าร้อนมากก็ต่อนานเลยนะ ต่อนานแล้วค่อยตัดนะจนเกลียวก็จะตัดระบบ Microwave ออกเลยนะครับ อยู่ที่ตัว timer อย่างเดียวนะ ก็จะมีกระแสไฟฟ้าไปเข้าตัวฮีเตอร์นะครับ จากนั้นก็อยู่ที่เวลาแล้ว เราตั้งเวลา 5 นาทีก็ถึง 5 นาทีมันก็จะตัด คือระหว่างที่มัน ทำงานอยู่มันจะมีความร้อนตลอดนะครับ อันนี้คือวิธีการวัดส่วน 2 ขานี้ นะครับ เป็นขาที่จะต้องมีไฟมาเลี้ยงนะครับ เพื่อให้ timer มันทำงาน ในการทดสอบด้วยแรงดันไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมก็จะใช้สาย AC เข้าตรงนี้นะครับ สาย AC จะต่อเข้าระหว่างสีดำกับสีแดง ลายและ neutral นะครับ จากนั้น เส้น ตรงเส้น neutral สีดำนี่นะครับ ตรงนี้นะ ผมก็จะต่อมาเข้าหลอดไฟ คือต่อเข้าหลอดไฟเลยนะครับ ขณะที่ สายตรงนี้ผมจะช็อตกันนะครับ ก็คือระหว่าง ไม่ใช่ช็อตนะครับ ก็คือขาที่2เนี่ย ขาที่2ผมจะคีบ ใช้สายคีบหนีบเพื่อต่อเอาไฟ 220 โวลต์ มาเข้ากับสวิตช์ มาเข้ากับขาที่5นะ ก็คือไฟเวลาเราเปิด timer ปุ๊บมันจะต่อมาที่ขาที่2นะครับ แล้วก็ ต่อเอาไฟขา2เนี่ยนะครับ ซึ่งมาเข้าขด timer เนี่ย ขดมอเตอร์เวลานี้นะครับ ต่อเข้ามานี้ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นไฟ เส้นลายเอาผมเรียกว่าลายแล้วกันนะครับ ลายต่อเข้าตรงนี้ นะลายเข้ามาปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ผ่านตัวนี้เป็นสวิตช์ ถ้าเราเลือก Microwave มันก็จะต่อออกมาที่ขาที่3นะครับ ส่วนขาที่3ปุ๊บเราก็ต่อมาเข้าหลอดไฟนะ หลอดไฟนะครับ เพราะฉะนั้นหลอดไฟก็จะได้ไฟฟ้าหรือได้รับไฟฟ้าครบ นะครับ ทั้งลายแล้วก็ neutral คือ neutral เนี่ย เราต่อมารอไว้แล้วนะครับ เส้นสีดำเนี่ยเส้นสายสีแดงนี่นะครับ ตรงหัวสีดำนะ ต่อมาเข้า ตรงนี้นะครับ neutral มารออยู่แล้ว Neutral มารออยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะ คือ neutral ผ่านสายนะครับ มาเข้าขั้วหลอดไฟมารออยู่ตรงนี้แล้ว ส่วนลาย ผ่านสวิตช์ เข้ามาที่ขา 5 ผ่านสวิตช์ นะครับ ก็คือเมื่อเราเลือกเป็น Microwave มันจะต่อมาที่ขา 3ก็จะต่อเข้ามาที่หลอดนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับ อันนี้ผมตั้งความร้อนไว้ที่ ร้อนปานน้อยปานกลางนะครับ มันมีน้อยน้อยปานกลางปานกลางนะน้อยน้อยปานกลางระดับน้อยปานกลางนะครับ เสียบไฟนะครับ จะเห็นว่าหลอดไฟติดนะ ตกใจหมด <laughs> มันก็จะตัดตามรอบนะครับ เวลาหมดยัง เห็นนะ ผมอาจจะปรับเวลาไว้สั้นอ๋อไม่สั้นนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะเปิดนะ ปึ๊บ นะ หลอดไฟติดนะครับ แล้วก็จะมีเสียงกลไกเตะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กภายใน timer นะครับ อันนี้คือช่วงที่ timer ทำงานอยู่นะครับ แล้วก็จะดับ จากนั้นก็ คือถ้าร้อนน้อยปานกลางนี่ก็คือน้อยอยู่นะครับ มันจะตัดนานอ่ะ ก็จะเหมือนกับ คลิป timer แบบ4ขาที่ผมได้อัปโหลดเมื่อสัปดาห์ก่อนไปนะครับ ก็จะต่อนะครับ คือตัวที่ควบคุมก็คือลาน ฟันเฟืองภายในตัว timer นี้นะครับ มันจะเป็นตัวตัดต่อควบคุมการสวิตช์ ตามนี้นะครับ อันนี้คือเมื่อเราใช้ เป็นคลื่น Microwave ใช้เป็น Microwave นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าผมจะ test เป็นเตาปิ้ง นะครับ ผมจะต้อง ผมจะใช้หลอดไฟตัวนี้วัตต์มันเยอะหน่อยนะครับ แต่ผมจะไม่เปิดนานนะ เพราะว่าสายไฟผมเส้นเล็ก นะ ก็คือ neutral ยังไงแล้วก็ จำรวมกับ neutral นะครับ อันนี้ผมจะไม่แยกออกนะครับ จะต่อไว้เลยนะ เวลามัน อ๋อ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่า เวลามันทำงานมันยังไง นะ <coughs> ผมจะหนีบไว้เลยนะครับ แล้วเราก็ปิดเปิดสวิตช์เอา นี่นะครับสายสีดำแล้วก็หนีบที่ขาที่4 นี่ทำให้ดูนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ค่อยคุ้นเคยกับระบบไฟฟ้าก็อย่าไปทำนะครับ ผมทำนี้ผมก็ระวังเต็มที่เหมือนกันนะ กันพลาดนะครับ ผมต่อไว้แล้วนะครับ อันนี้คือผมต่อไว้2ระบบเลย อันนี้ timer เราตั้งไว้ที่ จะไม่เปิดนานนะครับ แป๊บเดียวนะ ตรงนี้มันไม่ช็อตกันหรอกนะครับ เป็นสวิตช์ไฟมันจะผ่านออกมา จุดใดจุดหนึ่งนะถ้าเราใช้ Microwave มันก็จะต่อออกมาที่ขา3แต่ถ้าเราปรับมาเป็นย่างมันจะออกมาที่ขา4นี้ นะครับตรงนี้เส้นไฟนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันจะเสียบนะครับ อันนี้เสียบแล้ว นาฬิกาเดินอยู่นะครับเพราะว่าผมเปิด timer ไว้นะ อันนี้คือ timer ต่อ เดี๋ยวก็ตัดนะครับ แต่ผมจะปรับไปที่ย่างนะครับ ตัวล่างสุดนะครับปุ๊บ หลอดนี่สว่างโล่เลยนะครับ แต่ตัวนี้จะตัดไป วัตต์มันสูงผมปรับขึ้นมานะ อันนี้ Microwave ปรับปุ๊บย่างนะครับ มันก็จะตัดสลับกันนะอยู่ที่เราเลือกไม่ใช่สลับนะอยู่ที่เราเลือกนะเราเลือกระบบแบบไหนย่างหรือว่า Microwave นะ อันนี้คือระบบ ผสมนะครับเมื่อกี้ถ้าเห็นเนี่ย อันนี้คือ <coughs> Microwave มันร้อนนะครับวัตต์มันสูงที่ใช้นะครับ สายไฟผมเส้นเล็ก ตรงนี้นะครับ สายคีบที่ทำไว้ มันใช้ในงานนิ่งเสียงนะครับแต่ผมมาทดสอบไฟฟ้า ครบเวลาก็ตัดตามนี้นะครับอันนี้คือวิธีการวัดและก็การทดสอบถ้าเกิดเราจะทดสอบนะครับ แต่ผมแนะนำให้เพื่อนๆวัดความต้านทานเอาพอแล้วนะครับอันนี้มาพิสูจน์ทำให้ดูเฉยๆวัดความต้านทานก็รู้เรื่องแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวที่เสียนะครับ เป็นตัวเสียที่ผมเปลี่ยนออกมาไว้นะครับ ที่ต้องใส่ลูกบิดนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ตัวบิดเนี่ยมันจะบิดยากนะครับ ผมก็เลยเอาตัวบิดลูกบิดนี้มาใส่ไว้ ถ้า <coughs> เราไม่ใช้ลูกบิดเราต้องใช้คีมนะครับคีมบีบแล้วก็บิด บิดมันแรงมันแน่นมันแข็งนะครับ อันนี้มันจะอยู่ที่ Microwave นะครับผมปรับไว้ที่ Microwave ส่วนตัวนี้ timer off ไว้อยู่นะครับ <coughs> นะ เมื่อมันต่ออยู่ที่ Microwave มันก็จะต่อตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วมันยังต่อตรงนี้ ก็คือระหว่าง5กับ 5กับ3นะครับ ส่วนขา1กับ2ตอนนี้ off ไว้อยู่นะก็ขึ้น overload ตัวเลขไม่ขึ้นนะครับ พอเรา on หรือเราเปิด timer นะครับ ตัวนี้เนื่องจากว่าลาน นาฬิกาเนี่ยมันต้องใช้ไฟฟ้าไปเลี้ยงตรงมอเตอร์นะครับ เพราะนั้น เราบิดมาอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีไฟฟ้าเข้าเนี่ย นะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราวัดสวิตช์ได้นะครับ เห็นว่าสวิตช์ต่อนะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าถึงศูนย์หรือเปล่านะ จากนั้นก็ 3 กับ 5 กับ 3 ตัวนี้เนี่ยนะครับ เห็นว่ามันไม่ขึ้นนะครับ ปกติมันจะต้องขึ้นนะ มันจะต้องขึ้นนะ คราวนี้ ถ้าเราบิดมาที่ ย่างหรือ grill นะครับ แล้วก็วัดที่ 5 กับ 4นะอันนี้มันจะขึ้นร้องปี๊ด ก็คือระบบ Microwave ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะสวิตช์ timer ตัวนี้ที่เปลี่ยนออกก็คือระบบ Microwave ใช้งานไม่ได้นะ แต่ระบบย่างเนี่ยใช้งานได้ นะครับ เราปิด timer ไว้ปุ๊บ ถ้าเราเลือกมาที่ระบบย่าง ขาที่ 5 กับขาที่ 4 ยังไงก็ต่อนะครับ คือมันจะไม่เกี่ยวกับสวิตช์ตัวนี้นะ ตัวนี้เราเปิด timer เนี่ย เป็นตัวเอาไฟต่อผ่านจากขาที่ไฟเข้าออกมานี่นะครับ แล้วเราก็ต้องมาต่อไฟให้มันครบวงจรตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน ขา 5 4 3 นะครับ 5 4 3 ตรงนี้ มันจะเป็นตัวเลือกว่าเราจะใช้ระบบ ย่างหรือเวฟนะครับ เราใช้ระบบย่างหรือเวฟสวิตช์ตัวบนอยู่นี้นะครับ อันนี้คือเราเลือกเป็นระบบย่างนะ ย่างปุ๊บมันจะต่อ 5 กับ 5 กับ 4 นะครับ นะ แต่ถ้าเราเลือกเป็นระบบ Microwave นะครับ มันจะต้องเป็น 5 กับ 3 ซึ่งขาตัวนี้เสียนะครับ ตามนี้นะครับเราใช้มิเตอร์วัดโอห์มเอาก็ได้นะ ทั้งนี้เพื่อลด ความเสี่ยงนะครับ <laughs> คือถ้าไม่วัดในขณะที่ไม่มีไฟฟ้ามันก็ย่อมปลอดภัยกว่าวัดขณะที่มีไฟฟ้านะครับ อย่างกรณีนี้เป็นการวัดความต้านทานนะแต่ถ้าเราต่อโดยการวัดไฟหรืออย่างที่ผมทดสอบก็คือ เป็นการเอาหลอดไฟฟ้ามาทดสอบนะครับ ทดสอบการทำงานของตัว timer นะ ก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับท่าน FC ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์นะครับคอมเมนต์นะครับทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกท่านเลย แล้วก็ขอบคุณในปี 2566 ที่ผ่านมา ที่ได้สนับสนุนช่องเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณทุกๆท่าน สวัสดีครับ